สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ วันที่2นะคะของคุณครูสมยงนะคะ ที่จะควบคุมน้ำหนักเพราะว่า อ้วนมากค่ะตอนนี้ <laughs> อ้วนจริงๆ ซึ่งมันขึ้นมา8โล ประมาณ หลายเดือนนะคะแต่3เดือนอะ3เดือน อันนี้ก็จะเป็นท่าลด พุงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานทำสควอตไปแล้ว <laughs> มันปวดขาก็เลยเปลี่ยนเป็นออกส่วนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้ แผลเก่ามันหายก่อน แล้วก็ค่อยไปซ้ำ อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้องนะคะ ช่วงเอว เก็บหน้าท้องแล้วก็เก็บเอวนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็คือ พุงปลิ้นอย่างแรงนะคะ พุงปลิ้นมาก ขาเขอ ไปหมดใส่เสื้อผ้าไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียของถ้าเราปล่อยตัวให้อ้วน มันก็จะมีข้อเสียคือเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันก็ดู ไม่ดีนะ ดูอ้วน ดูฉุก ดู ตุตะต้วมเตี้ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องลดอะ คือถ้าเราอยากจะใส่เสื้อผ้าดูดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะลดหน้าท้อง นะคะ ก็ยกขาสลับข้างกันเอามือมาแตะ ก็จะช่วย ลดหน้าท้องได้นะคะ อันนี้ก็จะลด เอวข้างๆที่มันปลิ้นตรงขอบกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันมีเชฟขึ้นมา ถ้าเราไม่อยาก เป็นทรงกระบอกแบบคุณครูสมยงนะคะ ก็ทำท่านี้บ่อยๆ มันจะมีเอวคอด เข้าไปนะคะ กระชับตรงเอวค่ะ เราบริหารส่วนไหนมันก็จะได้ส่วนนั้นนะคะทุกคน ถ้าเราบริหารเอวเราก็จะได้เอว ถ้าบริหารขาเราก็จะได้ขา บริหารแขนเราก็จะได้แขน อันนี้ก็คือจะได้ช่วง กลางลำตัวนะคะ ของคุณครูสมยงทำไป 30 ครั้งนะคะ ยกอย่างนี้ เปิดคลิปวิดีโอครูสมยงดูไปด้วยทำไปด้วยก็ได้นะคะทุกคน จะได้รู้ว่ามันเหนื่อยมาก ถ้าวันไหนที่ครูสมยงไม่ได้ลงคลิปออกกำลังกายนะคะทุกคน แปลว่าครูสมยงอู้นะคะ ไม่ยอมออกกำลังกาย ก็เลยจะพยายามลงคลิปออกกำลังกายบ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้ ทำให้ตัวเองติดนิสัย แล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกาย ส่วนใหญ่คนก็ไม่ชอบเนาะ มันเหนื่อย เราก็อยากจะนอนเฉยๆ อยากจะนอนแล้วก็อยากจะกินแล้วก็ไปนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วเราจะมาออกกำลังกายกันทำไมใช่ไหมคะ เราก็อยากจะนอนอยากจะ หาอะไรรีแลกซ์ แต่ว่าถ้าเราไม่ฝึกแบบ คุมตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอ้วนโดยไม่รู้ตัว ซึ่งสาเหตุการอ้วนโดยไม่รู้ตัวนะคะ ก็คือการนั่งเล่นโทรศัพท์นานๆ นอนเล่นโทรศัพท์นานๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราดูหนังไปด้วย กินอะไรไปด้วย มันก็เพลินใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้เบิร์น ร่างกายก็ไม่ได้ เอาไปใช้ มันก็จะไปสะสมอยู่ที่ หน้าท้องใต้ชั้นผิวหนังนะคะ กลายเป็นไขมันสะสมนั่นเอง เมื่อกลายเป็นผิวหนังสะสมมันก็จะทำให้เกิดอาการพวกเส้นเลือดมีไขมัน เส้นเลือดมี น้ำตาลในเส้นเลือดสูง นะคะ อันนี้ก็จะบริหาร ก็จะได้ตรงช่วงท้องนะคะ ก็ได้ช่วงเอวอย่างเงี้ยค่ะ ท่าต่อไปก็จะเป็นท่าสควอตธรรมดานะคะ วันนี้คือออกหนักไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานสควอตหนักมาก ปวดขา <laughs> ปวดขา แต่ถามว่าทำเหมือน คลิปเมื่อวานได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่ก็ไม่อยากฝืนตัวเองมาก ถ้าเราเบื่อกับการออกกำลังกาย เราก็สามารถที่จะเวียน เปลี่ยนท่าหรือว่า เปลี่ยนไปเล่นกีฬาสลับกันได้นะคะ มันจะได้ไม่เบื่อแล้วก็จำเจนั่นเอง คุณครูก็จะสควอตไปประมาณ 30 ครั้งนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ ก็จะช่วยให้ ร่างกาย สร้างระบบเผาผลาญได้ดีขึ้น คือบางคนกินข้าวไปแล้วหรือว่ากินอาหารไปแล้วเนี่ย มันไม่ไป ใช้ ไม่ย่อย มันไม่ได้เอาไปเผาผลาญ นะคะ มันก็จะเกิดอาการลักษณะที่คุณครูสมยงเป็นนะคะ ก็คือมันจะเหนื่อยแล้วก็หอบง่าย แล้วก็มีอาการ มันเป็นลักษณะร่างกายเราไม่เบิร์น ไม่เอาไป เผาผลาญนั่นเอง คือกินน้อยแต่ว่าก็ยังอ้วนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ต้องมาสร้างระบบเผาผลาญให้กับร่างกายให้เขาแข็งแรงขึ้นนะคะ เราก็จะ กินอะไรเขาก็จะเอาออกไปนะคะ เหมือนเขาใช้ไป ดึงไขมันมาเผาผลาญนั่นเอง มันก็จะเอาของเก่าออกมา ทำให้เรารู้สึกมีเหงื่อออก แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนั่นเองค่ะ ในแต่ละวันก็ไม่ต้องหักโหมในการออกกำลังกายมากนะคะทุกคน เราก็ออกไป เบาๆเนาะ เราก็จะได้ ไม่เครียด ก็คือออกกำลังกายแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องไปหักโหมมาก อันนี้ก็คือ พุงของคุณครูนี่ก็คือยื่นมากๆนะคะ ลองมาดูว่าอีกเดือนหน้า <laughs> มันจะยุบไหม เพราะว่าการลดน้ำหนักหรือว่าการ สร้างกล้ามเนื้อมันต้องใช้เวลา ถ้า ออกวันนี้แล้วมันได้ผล มันไม่ใช่ว่าจะได้ผลพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ มันต้องใช้เวลาในการออกเป็นเดือนถึงจะเห็นผลความแตกต่าง แล้วก็ บางคนก็เขาก็ใช้เวลาเป็นปี เนาะ แต่ที่ได้ ชัดเจนก็คือในแต่ละวันที่ได้ มันก็คือสุขภาพดีขึ้น ที่ เราจะรู้สึกตัวเองเลยว่าเรารู้สึก สดชื่นนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่หน้าท้องนะคะ อันนี้ก็คือเก็บพุงอย่างเดียวเลย ซ้ายขวา ใช้ดัมเบล ไม่ต้องหนักมากนะคะ ถ้าคนไหนไม่มีดัมเบลก็ใช้ขวดน้ำกรอก น้ำขวดลิตรอะค่ะ ขวดลิตรไซส์ใหญ่ 1.5 ลิตรก็ได้ค่ะ ของคุณครูใช้ดัมเบลแค่ 1 กิโล แต่ว่าน้ำก็คือหนักกว่าแน่นอน อันนี้ก็ช่วง จะได้ช่วงท้อง ช่วง ท้องน้อยอะค่ะ อันนี้ก็คือกระโดดแบบนี้จะได้เหงื่อเพิ่มขึ้น คุณครูอยากได้เหงื่อเพิ่มขึ้นก็เลยกระโดดนิดนึง แต่ไม่ได้กระโดดเยอะนะคะ กระโดดเท่าที่เห็น เพราะว่าออกมา ก็รู้สึกว่าตัวเอง เยอะเหมือนกันนะ ออกมาประมาณ 9 นาทีอย่างเงี้ย มันก็โอเคแล้ว เนาะ เราก็ออกแค่นี้แหละ ไม่ต้องเยอะ <laughs> เราออกให้มันเผาผลาญแค่นั้นเองค่ะ ให้ระบบร่างกาย มันทำงานเป็นนะคะ อันนี้ก็จะได้ช่วงไหล่นะคะ แต่มันจะเหนื่อยมาก ถ้าเรายิ่งเอาขา ตึงข้างล่างอะค่ะ ยืดขาลงอะมันจะหนักตรงช่วงไหล่มาก แต่ถ้าเรานั่งงอขา